สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับในช่วงเช้าของวันเสาร์แบบนี้ครับคุณผู้ชมอยากจะนำเสนองานวัตถุมงคลของบ้านมีดครูอ๋อนะครับที่มีการอัปเดตเข้ามาเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ผมเองก็ไม่ได้ทำการไลฟ์สดนะครับในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาเนื่องจากว่าผมพาทางพนักงานผมนะครับไปเลี้ยงกันก็ทุกท่านก็เห็นอย่างในภาพนะครับเนาะนะก็มีสังสรรค์กันเล็กน้อย นะครับวันนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องทำคลิปวิดีโอให้หน่อยแล้วเพราะว่าช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยมีพี่ๆหลายท่านเนี่ยก็ พยายามที่จะติดต่อเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับมีดหมอแต่ละรุ่นนะครับบางทีก็หมดไปแล้วเพราะว่ามีคนเอาไปแล้วนะในหลายรายการวันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้หน่อยว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเค ก็ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ นะครับบ้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะ ก็เดี๋ยวสนใจติดต่อได้นะครับ ขออนุญาตเปิดด้วย มีดหมอบ้านนางรือครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยครับคุณผู้ชม ในรายการนี้เนาะที่เห็นเนี่ยคือจะเป็นไซส์ขนาดใหญ่เลยนะครับผมนะไซส์แบบเจ็ดนิ้วซึ่งหาได้ยากมาก ไม่ค่อยพบเห็นกันปกติแล้วบ้านนางรือที่เราเห็นกันเนี่ยไซส์ประมาณสักห้านิ้วนะฮะก็คือจะอยู่ประมาณนี้ไหนเอ่ย แล้วก็นะ น่าน่าจะไปหมดแล้วในบ้านนางรือเนี่ยอ่านี่นี่นี่ เนี่ยตัวอย่างก็คือจะไซส์ประมาณนี้นะครับก็จะเห็นว่าค่อนข้างแตกต่างอยู่พอสมควรนะครับเนี่ย ทีนี้เนี่ยบ้านนางรือไซส์ใหญ่ นะหลวงพ่อกวยท่านที่ ได้มีการ ให้ศิลป์บ้านนางรือเนี่ยนะครับผมนะช่วยกันนะทีมช่างบ้านนางรือเนี่ย ได้มีการทำมีดขึ้นมาซึ่งลวดลายที่โดดเด่นสุดก็คือจะเป็น จระเข้ขบฟันนะครับก็คือจะดูจากลักษณะตรงนี้เดี๋ยวผมตีกล้องให้ดู สักครู่นะครับอ่ะลองดูนะครับ ท่านใดที่ อยากศึกษาสะสมไปพร้อมกันนะครับผมดูได้เลยเนาะ เนี่ยนะครับนี่คือลวดลายในตำนานนะฮะที่เป็น จระเข้ ขบฟัน ซึ่ง วัสดุที่ใช้นะครับบริเวณตรงกลั่นมีดแล้วก็แม่รัดตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นแผ่นดีบุกเหมือนขาปิ่นโตนะครับ ของ ที่ไปทำบุญที่วัดในสมัยก่อนนะครับก็จะเป็นลักษณะ คล้ายๆกับวัสดุแบบขาปิ่นโตนั่นเอง เพราะว่ามีความยืดหยุ่นสูงนะ มีความยืดหยุ่นสูงแล้วก็ ถ้าเกิดว่านำมาใช้ในการทำวัตถุมงคลเนี่ย ดูสวย นะครับก็เลยนำมาใช้ทำกันซึ่งไม่ใช่แค่ศิลป์บ้านนางรือนะหรือว่าช่างบ้านนางรือเป็นคนทำโดยใช้วัสดุนี้นะครับจริงๆแล้วพยุหะเนี่ยก็ก็ทำเหมือนกันหรือในสายของหลวงพ่อบุญมีเนี่ย ก็ใช้ เขาเรียกว่าลักษณะเหมือนดีบุกแบบเนี้ยนะครับเอามาทำเป็น งานแหมรัดเหมือนกันนะครับผม นี่ จะให้เห็นว่าสวยสมบูรณ์เต็มนะครับผม เนี่ยไซส์ใหญ่ นะครับอย่างเงี้ยบูชาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับไซส์แบบเจ็ดนิ้วนะใบมีดอย่างเดียวอะยาวรวมนี่น่าจะมีสิบสองนิ้วมั้งเนี่ย ไซส์ใหญ่มาก ดึงออกมานะครับคุณผู้ชม จะพบว่าในงานของ หลวงพ่อกวยศิลป์บ้านนางรือเนี่ยนะครับ การตอกเศียรนาค จะมีลักษณะคล้ายกับใบโพธิ์ นะจะมีตอกอุที่ปากนาคแบบนี้นะครับ เศียรตอกจะลึกคมแล้วก็ชัด บริเวณตรงปลายอุดด้วยอุณาโลมนะครับแล้วก็จะมีซิลแบบตีสลับซ้ายขวา นี่นี่คือเอกลักษณ์ของบ้านนางลือเลยนะครับ ส่วนปากถาด้านล่างเนี่ย เวลาที่เราใช้ในการนั่งสมาธินะครับเราเอามีดหมอวางใส่พานตรงด้านหน้า วางตั้งไว้ก็ได้นะครับจะช่วยให้การภาวนาจิตของเราเนี่ย มีความสงบมากยิ่งขึ้นนะครับไม่มีหมู่มารทั้งหลายมากวน นะครับถ้าเอามีดหมอวางไว้บริเวณพานเนาะ หน้าขสมพงษ์ครับหรือว่าหน้าเกี้ยว บริเวณพระคาถาตอกเป็นคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับ แบบนี้สวยๆนะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นยันณซ่อนหัวของ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ที่ได้ถ่ายทอดวิชาให้กับ ทางหลวงพ่อกวยมานะครับอันนี้จะเป็นยันณซ่อนหัวเนาะซึ่งลักษณะการใช้ซิวเนี่ย ค่อนข้างใช้ยากนะครับเพราะว่ามีส่วนโค้งส่วนเว้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ นะถึงแม้จะเป็นลักษณะยันง่ายๆแต่ก็ใช้ยากนะครับ ยันซ่อนหัวนะครับนะซ่อนหัว นะ นี่ มงกุฎพุทธเจ้าแล้วก็ตรงท้ายอุดอุณาโลมนะครับนี่สวยไงสวยเต็มสมบูรณ์นะครับนะ บ้านนางรือแบบไซส์ขนาดเจ็ดนิ้วหาได้ยากมาก ลำพังห้านิ้วเนี่ยนะสมัยนี้เนี่ยยังพอมีเวียนในตลาดนะครับให้เราเห็นกันแต่พอเป็นบ้านนางรือไซส์ใบขนาดเจ็ดนิ้วเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า หายากมากๆนะครับตั้งแต่ผมได้มาเนี่ยคือนี่น่าจะเป็นเล่มแรกเลยครับ ที่เป็นไซส์ใหญ่ขนาดนี้ของของผมนะผมเปิดร้านมีดมาโอ้โหหลายปีแล้วนะครับ หลายปีแล้วนี่คือครั้งแรกนะครับที่บ้านนางรือไซส์ไซส์ใหญ่เข้ามานะครับ ท่านใดสนใจก็ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับนี่คืออัปเดตล่าสุดนะฮะ ของรายการ ทีนี้เนี่ยก็จะมีมีดหมอของ หลวงพ่อบุญมีที่มีการอัปเดตเข้ามาซึ่งพอมองที่ราคาแล้วน่าสนใจมากนะครับก็จะเป็นงานของช่างตุ๋ยนะครับเล่มเนี่ย เนี่ย หกพันห้าร้อย บาทเองนะครับแล้วไซส์เนี่ยไม่ได้เล็กขนาดแบบจิ๋วนะ ส่วนใหญ่มีดหมอของหลวงพ่อบุญมีเนี่ยไซส์และขนาดเนี่ย จะเป็นไปตามที่ชาวบ้านต้องการชาวบ้านต้องการลักษณะรูปแบบไหนก็จะ ทำมาแล้วให้หลวงพ่อท่านปลุกเสกใช่ไหมครับในสมัยก่อนนะแต่ทีเนี้ยพอเป็นช่างหลักเนี่ย ได้ในราคา หกพันห้าร้อย นี่คือแจ๋วเลยนะครับแจ๋วเลย เนี่ยลักษณะที่ใช้ก็เป็นแผ่นดีบุกเหมือนกันนะครับมีการตีแบบนี้ เป็นแผ่นเรียบๆนะครับเป็นแผ่นๆนะ เชือกเนี่ยเก่าเนาะ ส่วนใหญ่งานของหลวงพ่อบุญมีเนี่ยนะครับเอกลักษณ์ก็คือเชือกนี่แหละครับที่จะเอามารัด บริเวณแหมรัดไว้นะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยหาย ของหลวงพ่อบุญมีเนี่ยน้อยนะครับที่จะหายแบบในช่วงใดช่วงหนึ่งนะครับอย่างเล่มเล่มเนี่ยมีดแฝดเนี่ย ก็จะหายอยู่ นะจะหายอยู่เส้นด้านล่างเนี่ยหายนะครับแต่อันเนี้ยจะสมบูรณ์เต็มนะแต่ว่ามีดแฝดเนี่ยจะมีอายุที่เยอะกว่านะครับ มีที่เยอะกว่า ใบมีดของช่างตุ๋ยนะครับ ตรงปลายจะมี บินไปเล็กน้อยนะครับเนี่ย ก็มีใช้ดีเนาะนะครับใช้ดีพกพาไปไหนอะไรยังไงคือไปได้หมดเลย นะครับผมให้ดูริ้วนะฮะดูริ้วดูงานนะครับ หกพันห้าร้อย ผมว่า อันเนี้ยน่าเก็บนะครับได้งานของแท้ไปด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ตรงปลายที่หลายคนบอกว่าไอ้บินอย่างนี้จะมีผลเลยไหมครับอาจารย์ไม่มีผลนะครับไม่มีผล ในสายสะสมไม่มีผลนะครับแต่ว่ามันจะมีผลเรื่องของความสวยแค่นั้นเอง นะครับแต่ก็ได้ในราคาที่เบานะถ้าอย่างนี้เต็มๆเนี่ยก็ แปดเก้าพันนะครับ แปดเก้าพันต้องมีมา ลักษณะยันนะครับ เป็นหัวใจธาตุทั้งสี่ แล้วก็ อิสวาสุนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น ธรรมสามประการนะครับ พระยันรัตนตรัย แบบนี้เลยแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นมงกุฎพุทธเจ้านะหรือว่าพระเจ้าอมโลกนะครับ นะ พระเจ้าอมโลกนะพระเจ้าครอบโลกก็ได้นะไม่ใช่มงกุฎพุทธเจ้าเมื่อกี้พูดผิดนะเป็นพระเจ้าครอบโลกนโมพุทธายะนะครับนะคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ นะ นะ นะมะพะทะนะครับผม แล้วก็บริเวณใบมีด จะเห็นได้ว่าประกอบไปด้วยยันที่ เป็นสายบู๊นะครับ นะจะเป็นยันที่เป็นสายบู๊ก็ถ้าใครชอบแบบ พวกเขาเรียกว่าทำพิธีถ้าเป็นหมอผีนะครับหรือว่าเป็นร่างทรงเนี่ยนะทำพิธีเนี่ยคิดว่าเล่มนี้น่าใช้เพราะว่า เพราะเป็นสายที่ บู๊นะครับไล่ขับไล่ นะครับดูจากเลขยันที่ตอกนะครับเนี่ยนะฟังเนี่ย นะ นะโมพุทธายะนะมะพะทะเนี่ยนะครับผม ตรงปลาย จะมีบินเล็กน้อยนะครับปลอกนะเป็นปลอกอลูมิเนียมแล้วนะเนี่ยจะเป็น ยุคกลางๆถึงปลายๆแล้วนะครับเนี่ย เป็นเป็นหลอดแล้วอลูมิเนียมเป็นแบบหลอดนะครับ แต่กลั่นนะแห้งดีนะฮะ หกพันห้าร้อยครับเล่มนี้ อันนี้ของหลวงพ่อโอนนะ เก้าพัน นะแต่ยังยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้อีกทีนะครับของหลวงพ่อโอนนะครับ เก้าพัน นะสวยเลยละ กำลังแบบดังเลยนะตอนเนี้ยนะฮะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง เดี๋ยวถ้าทำเดี๋ยวขอขึ้นไลฟ์สดสักรอบก่อนนะครับไม่เสียวออกก่อน เดี๋ยวเล่าประวัติไปเดี๋ยวออกก่อน นะอ่ะ ทีนี้นะผมมีอีกหนึ่งรายการครับที่เป็นรายการสายประกวดนะครับคุณผู้ชม จริงๆแล้วเนี่ย ก็ มีการประกวดเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อสมัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะในช่วงนั้นก็ จัดงานที่ห้องจัดเลี้ยงนะ ตรงอุดรธานีนะครับเป็นที่เซ็นทรัลพลาซ่า นะก็ได้มีการนำเครื่องรางวัตถุมงคลไปร่วมประกวดกันทีนี้เนี่ย ผมก็ไปได้ เล่มนี้มา จากงานประกวดนะครับผม นะจากที่เขาประกวดแล้วได้รางวัลที่สามนะครับซึ่งประกาศนียบัตรมีอยู่นะ เนี่ยนะครับ ประกาศนียบัตรมีอยู่ นะชัดเจนนะครับผมนะ ชัดเจนเดี๋ยวได้ไปด้วยนะครับเจ้าของมีดเล่มใหม่ก็จะได้เล่มนี้ไปด้วย นะซึ่งมูลค่าเล่มนี้เนี่ยถ้าเทียบกับงาน ที่ปล่อยบูชากันอยู่เนี่ยนะครับผมผมว่าเล่มนี้เบาจัดเลยนะครับอย่างเงี้ยหกหมื่นซึ่งคุณผู้ชมลองดูครับเนี่ย เล่มใหญ่เนี่ยห้าหมื่นห้าแล้วนะครับนะไม่ได้ผ่านการประกวดเนาะแต่แต่ก็ถ้าเกิดจะประกวดนะก็คิดว่ามีโอกาสเหมือนกันนะครับสำหรับเล่มไซส์ใหญ่ของหลวงพ่อกันนะครับนะ ผมไม่เคยที่จะซีเรียสนะครับเกี่ยวกับเรื่องของใบประกวดไม่ประกวดเพราะว่า ผมอะนะจะไม่ได้เล่นไม่ได้เน้นในใบประกวดนะฮะหรือใบ คราฟเป็นหลักอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยใช้ความชำนาญของผมเองนะครับแล้วก็ใช้ผมเป็นตัวการันตีใช้ชื่อเสียงของร้านผมเนี่ยการันตีให้เลยนะครับคุณสบายใจได้ นะครับแต่อันไหนที่เห็นแล้วชอบมีใบผมก็จัดเหมือนกันส่วนอันไหนที่ต่อให้ไม่ชอบแต่มีใบนะครับผมก็ไม่เอา ผมไม่เอาแน่ๆนะเพราะว่าผมจะเล่นแค่ที่ผมชอบพี่ๆจะสังเกตได้ว่ามีดหมอที่อยู่ตรงหน้าของพี่ๆทั้งหมดเนี่ยนะครับจะมีไม่กี่เกจินะครับมันเหมือนจะเยอะใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมีไม่กี่เกจินะครับ มีหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อรุ่ง นะครับหลวงพ่อบุญมีหลวงพ่อกวยหลวงพ่อกันสายนครสวรรค์หลวงพ่อพัดเนี่ยนะครับมีเท่านี้จริงๆนะมีเท่านี้ไม่ได้มากกว่านี้ยกเว้นมีพระที่บ้านผมบ้างนะครับที่อาจจะมีการนำมาให้คุณผู้ชมได้บูชากันเพราะว่าเราก็อยากจะสนับสนุนวัด นะครับส่วนอย่างอื่นเนี่ย แทบจะไม่มีแทรกมาหลวงพ่อเพี้ยนอ่ะหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยมีนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินก็จะมีติดๆมาหน่อย นะครับแต่ผมยังไม่ได้แบบเอามาแบบจัดเต็มแต่ส่วนใหญ่ที่จัดเต็มมันจะเป็นสายนครสวรรค์กับสายแถวบ้านผมเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้น ผมจะไม่เน้นในส่วนของใบอะไรทั้งสิ้น นะครับผมจะเน้นว่าถ้าผมดูแท้ผมเอามา แต่ถ้าผมดูแล้วรู้สึกว่าในกระบวนการนะประวัติศาสตร์วัสดุแล้วก็เลขยันลายมือตอกถ้าสำหรับผมไม่โอเคผมก็ไม่เอานะครับนะประมาณนี้เลย นะทีนี้เนี่ยอย่างเล่มนี้เนี่ย ด้ามงาฝักงาแบบเต็มสูบนะครับจะเห็นได้ว่าลายของงาเนี่ย จะมีความแบบสะอาดสะอ้านนะครับมีความใสมีความโปร่ง นะ งาลักษณะแบบนี้เนี่ยที่เอามาทำเป็นมีดนะครับคุณผู้ชม เป็นงาช้างต้องเป็นไซส์ใหญ่ด้วยนะไซส์เล็กนะไม่ไหว นะถ้าเป็นเอามาทำไซส์เล็กอย่างของหลวงพ่อกวยเล่มนี้เนี่ยนะครับก็ จะเป็นงาช้างที่เป็นงากระเด็น นะครับอย่างเงี้ยสามหมื่นนะครับสามหมื่นนะรับประกันแท้ให้เนี่ยตอกจะปะจะคะเนี่ยนะครับผมแล้วก็ในรายการด้ามงาแบบนี้นะครับต้องระมัดระวังให้ดีๆเพราะว่าเล่มของหลวงพ่อกวยแบบเนี้ย สามหมื่นที่ผมปล่อยอยู่เนี่ยนะครับถ้าเป็นของแท้เนี่ยปล่อยกันแบบหลัก หลักสามสี่หมื่นนะครับอยู่ประมาณนี้ถ้าเป็นของเก๊เนี่ยนะครับเขาก็จะปล่อยกันอยู่ประมาณสักพันนิดๆอะไรเงี้ยนะครับมีเหมือนกัน พันนิดๆแปดร้อยเก้าร้อยนะครับต่ออักขระแบบนี้เนี่ยซึ่งผมก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าเอ้ยของเก๊แล้วอาจารย์ไปบูลลี่เขาเราอะไรเงี้ยครับคือไม่ใช่อย่างนั้นนะคือในงานของที่เขาทำมาใหม่แล้วมีเลขยันครูบาอาจารย์เนี่ยถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องว่าจะต้องถึงยุคจะต้องแบบแท้ทันอะไรเงี้ยนะครับบูชาได้นะครับอักขระครูบาอาจารย์เนี่ยไม่ใช่ของเล่นนะครับไม่ใช่ของเล่นนะฮะอาราธนาได้ เพราะว่าเป็นการตอกที่อักขระได้บ่งบอกนะครับเกี่ยวกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือบ่งบอกตามอักขระเลขยันต์นั้นๆนะครับตามการตอกนั้นๆเพราะฉะนั้นบูชาได้แต่มันอาจจะไม่ไม่รู้สึกว่าไม่ไม่สบายใจเราเพราะอาจจะไม่ได้ผ่านพิธีอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยไม่ค่อยมีคนนิยมเล่นกันงานเก๊แบบนั้นนะครับส่วนงานแท้เนี่ยมันจะมีการผ่านพิธี ผ่านพิธีวัสดุดีกว่าอายุเก่ากว่านะครับปีลึกปีถึงเนี่ยนะครับสวยเลย เนี่ยนะครับให้ดูนะเพราะฉะนั้นเล่มต้องระมัดระวังให้ดีๆนะ อย่างเงี้ยสามหมื่นนะครับคนทำเก๊เยอะมาก นะ ทีนี้กลับมาดูของหลวงพ่อกันนะครับที่มาพร้อมกับประกาศนียบัตรนะครับเนี่ยนะผมให้ดูอีกรอบ ครับได้ไปแบบนี้เลยนะครับ ได้ไปยกแบบนี้เลยนะหกหมื่นเนี่ย โคตรจะคุ้มอะผมมองว่าโคตรจะคุ้มเลย เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะไปแรงกว่านี้นะครับ ควรจะไปได้แรงกว่านี้อีก นะแต่ว่าวันนี้ผมจะเอามาเอายอดวิวนะเดี๋ยวเอายอดวิวยอดในไลฟ์นะครับ ผมพูดจริงอันไหนเอายอดวิวก็เอายอดวิวครับนะแบ่งปันกันได้ นะ ดู บริเวณแหมรัดซะก่อนนะครับผมว่านี่คืออีกหนึ่งเล่มนะที่ผมตีกล้องเข้ามาแล้วคนแบบ รู้สึกว่าใจฟูอยากได้เลยเพราะว่าพี่ลองดูความเก่าเอาแล้วกันนะครับ นะนอกจากจะเป็นตาผมที่มองว่าแท้แล้วนะครับก็ยังมีใบ จากตาคนอื่นที่มองว่าแท้อะไรเงี้ยนะครับผมจากผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ ก็ก็อันเนี้ยสบายใจได้ นะสบายใจได้เลย นะครับผ่านงานประกวดมาด้วย นะ นี่อ่า สวยๆแบบนี้นะครับ นี่ ดูแค่แหมรัดเนี่ยก็พอแล้วนะว่าสวยจริงนะครับเนี่ยยังอันเนี้ยขนาด มีบางชิ้นส่วนนะครับที่หลุดหายไปแบบนี้ยังได้ที่สามนะคุณคิดดู นะเพราะว่าความสมบูรณ์ นะแล้วก็อีกอย่างนะคืองาที่เป็นแบบลักษณะเต็มเปี่ยมแบบเล่มไซส์ขนาดนี้เนี่ยไม่ค่อยมีนะครับการจะสร้างน้อยมาก การจะสร้างน้อยนะครับมีให้หมุนในตลาดผ้าน้อยนะครับเพราะฉะนั้นของหลวงพ่อกันที่เป็นงานแบบ เขาเรียกว่าด้ามงาอะไรแบบนี้นะครับ หาได้ยาก นะฮะ ผ่อนได้สูงสุดสามเดือนนะครับนะเล่มนี้ใครจะผ่อนก็ผ่อนได้ นะสูงสุดสามเดือน ก็ได้รับของเลยนะครับ ก็แล้วแต่มาคุยกันได้นะหกหมื่นนะผมก็ไม่ได้ถึงขั้นตึงเปี้ยแบบนั้นนะฮะ ให้ผ่อนได้ไม่ว่ากัน นะครับ เนี่ยนะทีนี้เนี่ยใน รายการใบมีดผมให้ดูหน่อยนะครับก็เช่นเคยว่าถ้าดึงเนี่ยก็ให้ดึงลักษณะแบบนี้นะครับออกมานะครับจะช่วยให้เป็นการถนอมมีด ได้อย่างดีนะครับแล้วดูช่างพยุหะนะครับผมจะให้พี่ดูเศียรของพญานาคนะครับนี่ ช่างพยุหะนะครับตอกสลับฟันปลาไปเลยนะครับนี่ ช่างพยุหะซึ่งถ้าเทียบเคียงกับบ้านนางรือนะครับ เศียรจะไม่เหมือนกันบ้านนางรือนะครับบางส่วนก็จะมีช่างที่ตอกหน้าลักษณะจะยาวเหมือนใบโพนะครับ ใบโพยาวอันนี้ก็จะเหมือนใบโพแบบเล็กๆนะครับแต่ความสวยความละเอียดละออเนี่ย คือช่างพยุหะเนี่ยเราเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าฝีไม้ลายมือในการทำมีดเนี่ยนะครับผม มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วกันมีดก็แห้งนะครับเนี่ยนะ กันมีดก็แห้ง นะอุดด้วยมวลสารนะครับนะเต็มเปี่ยมเลยครับดูลายงาก็พอแต่งาเนี่ยค่อนข้างอ่อนนะเนี่ย หมายความว่า ตอนที่เอามาทำมีดเนี่ยนะครับงาค่อนข้างอ่อนนะเมื่อกี้ลืมพามาดูด้านหลังนะครับเนี่ย ยันพุทธซ้อนนะครับ พุทธซ้อน นะอิติปิโสวิเสเสอินะครับเนี่ยนะ มงกุฎพุทธเจ้า พามาดูโอ้โหนะครับนี่ เปิดคมด้วยนะฮะระวังบาดมือครับระวังบาดมือมีดสมัยก่อนเขาเปิดคมเพราะว่านอกจากจะพกพาไปไหนมาไหนได้แล้วเนี่ยอย่างน้อยๆเลยนะครับนะต้องป้องกันตัวได้ด้วยนะป้องกันคุณไสยได้ป้องกันตัวได้ด้วยนะครับแต่อย่างในเรื่องที่เป็นด้ามงาฝักงาเนี่ยอันนี้คือคงจะไม่ค่อยได้มีการเอาไปใช้ในการแบบป้องกันตัวอะไรแบบนั้นนะครับเพราะว่า มันสวย ได้มาก็เป็นพุทธคุณที่ดีเลิศนะครับเก็บไว้บูชาอะไรแบบนี้ นะครับอย่างเล่มนี้ ก็บูชาที่ หกหมื่น บาทนะครับผมนะใครสนใจก็ติดต่อได้จะผ่อนจะอะไรยังไงก็ก็ทักมาได้นะไม่มีดอกเบี้ยนะครับผ่อนกับผมไม่มีดอกเบี้ยนะฮะ ไม่มีดอกเบี้ยถ้าอยากให้ผม เปิดเครื่อง อี ดี ซี นะครับหรือว่าอยากให้ผมอ่ะมีเครื่องสำหรับการใช้บัตรเครดิตบอกได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมจัดการให้นะจะได้รูดบัตรได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะทำให้มันผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไป นะครับนี่อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในรายการนี้ นะ เดี๋ยวแยกเก็บไว้ก่อนนะครับเนาะพอดีเป็นรายการที่ค่อนข้างต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ ผมต้องแยกไว้ นะอ่ะ ทีนี้เนี่ย ในรายการอื่นๆนะครับมีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจเนาะนะครับด้านหน้าตรงนี้เนี่ยจะเป็นงานของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน นะครับอย่างหายากเนี่ยหอฉันเนี่ยสองหมื่นห้าพันเนี่ยหายาก นะครับเป็นรุ่นที่มีการต่อโค้ดเป็นรุ่นแรกนะครับแล้วมีการจานมือด้วยจะเห็นได้ว่าหลวงพ่อท่านจานมือเองนะครับด้วยหมึกเงิน นะซึ่งบริเวณตรงที่ต่อโค้ดเนี่ยนะครับนี่นี่ อยู่บริเวณนี้จะเป็นโค้ดพัดนะครับ เนี่ย มวลสารดีนะครับอุดมวลสารตรงด้านท้ายด้วยส่วนใหญ่คนเขาเล่นรุ่นนี้เพราะว่านี่คือรุ่นแรกที่มีการแบบ run number หรือว่าต่อโค้ดนะครับของทางวัดนะ เนี่ยแม่รัดที่ใช้จะเป็นแม่รัดแบบเอ่อเขาเรียกว่าแปะตังนะครับ เงินทองนาคด้วยนะครับเนี่ยมีมีทองมีนาคด้วยซึ่งทองก็จะใช้เป็นน้ำทองนั่นแหละครับผมนะ หอฉันปีห้าเก้า นะไซส์ใหญ่ปีลึกนะครับผมตอนนี้ก็ราคาได้กำลังดีนะครับแล้วก็กำลัง ไปได้อีกนะครับผมนะ นี่อายุเก้าสิบห้าปีนะครับของหลวงพ่อ นะ เก้าสิบห้าปีของหลวงพ่อนะถ้าไล่เรียงไปก็ปีห้าเก้านั่นแหละครับผมนะเก้าห้าห้าเก้ากำลังสวยนะฮะ นะฮะ รองเลือดแบบสามรองเลือดนะครับผมนะหอฉันเนี่ยมวลสารเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตำนาน เป็นเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมานะ ว่ามวลสารที่ใช้เนี่ยนะครับเป็นของหลวงพ่อเงิน นะ เป็นของ โอ้หลายท่านนะนะ หลายท่านหลายท่านนะแล้วก็ ประสบการณ์ที่หลายคนได้ไปพบเจอเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ นะเคยเล่าให้ฟังไปในไลฟ์สดไปทีนึงแล้วนะครับเดี๋ยวต้องทำคลิปแยกอีกทีเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีเวลาทำคลิปแยกสัปดาห์หน้าผมจะทำคลิปวิดีโอแยกให้ทุกเล่มเลยนะครับเผื่อสนใจเล่มไหนรายการไหนเนี่ยเราจะได้จัดกันถูกนะมีประวัติมีข้อมูลให้เราได้ศึกษาเวลาได้ไปแล้วนึกถึงอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้กลับมาดูนะครับอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งเล่มอ่ะอันเนี้ยไม้ในตำนาน เนี่ยนะครับผม สวยๆเลย นะ นี่ หอระฆังปีสองห้าหกศูนย์ครับอันนี้เป็นหอระฆังแบบต้นตำรับนะครับหอระฆังต้นตำรับ มวลสารนี่มีศาสตราวุธโบราณด้วยนะครับ เป็นต้นตำรับแล้วก็มีตอกโค้ดด้วยนะฮะ สองหมื่นสามนะครับเออขออภัย จะเป็นการจานมือนี่นะครับผมสวยๆตรงฝักเลยนะ ตรงกันเนี่ยครับตรงกัน แล้วก็มีการตอกโค้ดเป็นระฆัง นี่ คิดดูว่าสมัยนี้เนี่ยอาจจะมองว่าเอ้ยกับหอระฆังก็มีปีหกสามที่แบบเขาเล่นกันอยู่แล้วนี่นะครับก็คืออันนั้นก็คือว้าวแล้วใช่ไหม นะหรือบางคนอาจจะดูแบบธรรมดาเพราะว่าเห็นมาเยอะแต่อย่าลืมนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับหอระฆังรุ่นเนี่ยที่เป็นหอระฆังรุ่นแรกเนี่ยนะครับ ออกมาลักษณะนี้เนี่ยคนค่อนข้างที่จะว้าวแล้วก็แบบรู้สึกว่าโอ้โห ยอดเยี่ยมนะครับหลวงพ่อไม่ได้ออกมีดอย่างนี้มานะก็เลยไปบูชากันนะครับคนที่ไปเก็บได้อะไรได้เดี๋ยวก็ปัจจุบันนี้น่าจะยิ้มกริ่มไปแล้วเพราะราคาบูชาจากตอนนั้นถึงตอนนี้เนี่ยมันคนละเรื่องกันเลย นะครับแล้วแล้วมันโอ้โหมันมันพุทธคุณมันเปี่ยม นะครับอิติปิโสวิเศเสอิครับอิเสเสพุทธนาเมอินะฮะ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะครับนี่ก็จะเป็นมงกุฎพุทธเจ้านะยันพุทธซ้อน เนี่ยเล่มเนี้ยใครได้แต่ยุคแรกนะโอ้โห นะถือว่าถ้าทำไร่ทำเกษตรเนี่ยเอามาปล่อยในยุคนี้ ก็คิดว่าน่าจะได้ค่าปุ๋ยค่ายาไปเป็นเป็นคราวๆเลย นะเพราะว่าเล่มนี้นะสุดจัดอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์นะครับถ้าพี่จะสะสมหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยต้องเก็บสายลึกประมาณนี้เวลาจะ ได้คุยกับเขาจะได้คุยได้ว่าเออมีแบบระดับตำนานนะครับส่วนใหญ่บางคนเนี่ยถ้าถ้าไม่ได้สะสมแค่บูชาเอา ความเป็นสิริมงคลนะครับพี่ก็บูชาเบาๆแบบนี้พอนี่นี่ผมจะให้ดูเนี่ย สองพันห้าร้อย ใช่ไหมครับ มันจะเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็ feel เดียวกันคล้ายๆกับพวก งานฉลองหอระฆังเนี่ยนะครับเนี่ยหอระฆังเนี่ยจะเป็นปีหกสามใช่ไหมเล่มเนี่ย เนี่ยอันเนี้ยเป็นกนกน่องสิงนะครับหอระฆังนะโคดพัดเก้าเก้านะครับไซส์ห้านิ้วอย่างเงี้ย สี่พันห้าร้อย นะครับต่อโค้ดสำเร็จด้วยสร้างทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เล่มสร้างเยอะนะเล่มเนี่ยสร้างเยอะ สี่พันห้าร้อย ก็จะได้ด้ามแกะแบบนี้ไปนะส่วนใครไม่ได้คิดอะไรมากก็เล่นมีดไตรมาสวัดไปเลยครับผมเนี่ยเบาถ้ามีดวัดอ่ะมีดตู้วัดเนี่ยจะเบาหน่อยถ้าไม่ใช่วาระพิเศษนะ นะครับถ้าไม่ใช่วาระพิเศษก็จะเบาๆหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ย สองพันห้าร้อย จบเลย นะครับเนี่ย โค้ดพัด นะชัดเจนตอกลึกละเอียด เนี่ยนะครับ นี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ เนี่ยนะครับ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับนะ อ่ะทีนี้ก็เดี๋ยว จะ รันรายการอื่นๆเพิ่มเติมสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ สี่พันห้าร้อย ก็มีนะครับหรือว่า สองพันห้าร้อย แบบนี้ให้ดูเมื่อสักครู่เนี้ยก็ก็ได้ นะครับส่วนเล่มนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ของช่างนุครับก็สุดจัดนะฮะ นี่นะ รายละเอียดเพียบพร้อมนะครับจริงๆแล้วช่างนุเนี่ยผมเคยปล่อยไปเล่มเป็นหมื่นกว่าบาทนะครับ หมื่นหกพัน นะแต่ว่าอันนั้นเนี่ยก็คือจะมีความแบบ สวยสมบูรณ์ไม้ปีลึกกว่า นะแต่อันนี้จะเป็นแบบยุคกลางถึงยุคปลายมาแล้วนะครับเนี่ยนะ นี่ ไม้ปีลึกไม้ที่ใช้ค่อนข้างดีนะครับ การรออะไรแบบนี้นะครับผมก็จะเอางานตัวนั้นมาให้คุณผู้ชมได้ดูอีกทีแล้วกันถ้าหาเจอนะครับนะแต่อย่างเงี้ยช่างนุสวยๆแบบเนี้ยนะครับ หมื่นพันเท่านั้น ราคาตามช่วงนะครับตามช่วงเวลา ตามช่วงที่พอจะหาได้ช่วงไหนยากหน่อยก็ นี่นะครับอ้าว อ๋อตกใจนึกว่ารุ่นตำรวจสร้างไปแล้วนะครับอันนี้ก็ของหลวงพ่อพัดเหมือนกันนะครับไม้เป็นประดู่ลายนะฮะ นะมีโล่เข็นของตำรวจ นะ เก็บรุ่นนี้ก็ดีเหมือนกันนะแค่โล่เข็นอย่างเดียวนี่ก็ศักดิ์สิทธิ์แล้ว นะ ต่อรอหนึ่งนะครับ สามพันเจ็ดร้อย บาท แล้วก็ จะมีของหลวงพ่อรุ่ง วัดหนองศรีนวลนะครับก็จะเป็นเล่มเนี่ยหมื่นสอง นี่หมื่นสองนะครับ เนี่ยตำนานมีดกว่าร้อยปีนะครับดีนะว่าเป็นของหลวงพ่อรุ่งเนี่ยถ้าเป็นของหลวงหลวงพ่อเดิม นะก็จะปีลึกๆนี่แบบนี้เนี่ยโอ้โหเล่นกันหลายหมื่นกันเลยทีเดียวนะครับหมื่นกว่านี่เอาไม่อยู่นะแต่ส่วนใหญ่เวลาคนก็เล่นงานของหลวงพ่อรุ่งเนี่ยพุทธคุณต่างๆนะดีเยี่ยมนะเขาก็จะเล่นเป็นรุ่นนี้แหละนะครับรุ่นปีลึกๆของหลวงพ่อรุ่งเพราะหลวงพ่อรุ่งเนี่ยพุทธคุณเด่นเหมือนกันดีเหมือนกันใช้ดี นะแต่ราคาไม่สูงมากเพราะว่าความนิยมชมชอบมีดนะครับของหลวงพ่อรุ่งเนี่ย คือความสวยเนี่ยแล้วแต่คนมองนะของหลวงพ่อเดิมเนี่ยความสวยเขานิยมเล่นกันแต่ของหลวงพ่อรุ่งเนี่ยนะครับคือพุทธคุณดีคนก็มักจะเก็บไว้ไม่ค่อยมีการเทรดในตลาด นะไม่ค่อยมีการแบบแลกเปลี่ยนซื้อขายกันในตลาดพระนะในสมัยก่อนก็เลยมูลค่าอาจจะไม่ได้ดูโดดขึ้นมานะครับ ประมาณนี้เนาะอ่ะทีเนี้ยอีกเล่มหนึ่งนะครับบ้านนางรืออันนี้หมื่นห้านะครับ เป็นบ้านนางลือแบบโอ้โหต้นตำรับเลยนะ ต้นตำรับเลยปอกแบบเรียบด้วยนะครับเนี่ยนะหมื่นห้า ลาย จระเข้ขอฟันนะครับเนี่ยนะ นี่หมื่นห้า นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจในงานวัตถุมงคลนะครับบอกได้นะอันนี้ของหลวงพ่อเดิมนะครับ เนี่ยช่างแมนช่างแมนหลวงพ่อเดิมช่างแมนลายตอกสวยๆแบบเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวโอ้โหเล่มนี้สงสัย อันนี้นะครับ ห้าหมื่นห้าเหมือนกันนะพี่ก็ลองคิดดูแล้วกันว่าเนี่ย แต่เป็นเล่มเล็กอะคนเขาเลยอาจจะไม่ค่อย อยากได้หรือว่าอะไรเงี้ยนะครับแต่สำหรับผมมองว่า ผมเอาหมดอะผมช้อนอะจังหวะได้ก็ได้นะครับจังหวะช้อนมาแต่ช้อนมาอันเนี้ยคือต้องยอมรับว่าผมช้อนมาแรงไว้หน่อย นะแต่ ก็รับประกันแท้ให้นะครับนะอย่างน้อยๆไม่เป็นไร รอวันหนึ่งที่ ความต้องการมาถึงนะครับผมก็รอได้เพราะอย่างน้อยๆผมก็ได้บูชาเองนะครับด้ามงา นะแผ่น บริเวณด้านข้างเนี่ยจะเป็นแผ่นแบบ ทองฝาบาท นะครับ ประมาณนี้ เนาะรุ่นอื่นเพิ่มเติมสนใจยังไงบอกแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูให้ นะอย่างนี้ก็คชบารมี สี่พันห้าร้อย ยังอยู่นะครับอยากได้หลวงพ่อพัดแบบเลท สี่พัน บอกได้นะครับมีเป็นแถบเลย ทั้งแถบนะครับ หรือจะเล่นแบบงานไม่ข้ามหมื่นเนี่ยนะเดี๋ยวหาดูให้นะครับแล้วแต่ชอบเนาะโอเคครับก็ประมาณนี้เนาะอ่ะ อีกหนึ่งรอบครับคุณผู้ชมครับ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ นะครับนะบ้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่าน นะ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็ในไลฟ์สดนะครับผมสวัสดีครับ